สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Honda Freed นะฮะ Honda Freed มาด้วยกันชนนะครับ นี่ฮะเตี้ยไปหน่อยฮะ นี่ครับแตกนะครับกันชนแตกเดี๋ยวเราทำการพอกนะชิ้นงานที่แตกทำสีเก็บงานให้นะครับ เรารับซ่อมนะครับกันชนนะครับสเกิร์ตที่ชนหมาหรือไปโดนมาแตกนะฮะแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเรารับซ่อมฮะแผ่นปิดตัวนี้เราเบิกให้ใหม่นะครับปิดรูหูลากนะครับข้างนี้ด้านซ้ายเป็นเหมือนกันเลยนะฮะนี่ฮะไปเกยน่าจะเป็นเกยแบบ การห้ามล้อนะฮะนี่ฮะ มุมนี่แตกนี่แตกนะฮะเป็นรอยคูดยาวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเดี๋ยวทำการขัดเก็บงานนะครับ เนี่ยฮะขัดเก็บรอยนี้ด้วยนะครับ มาดูฝั่ง ทางด้านขวาอีกหน่อยฮะ ด้านขวาก็มีรอยตรงนี้นะครับ ลูกค้าให้ขัดรอบคันเลยนะครับขัดสีรอบคันเลยนะครับนี่ฮะยาวมานี่เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขแล้วเรามาดูกันครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ โอเคนะครับพามาชมหลังที่เราซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี่ฮะชิ้นงานตรงนี้เราเก็บเรียบร้อยนะครับ เก็บสีนะครับเรียบร้อยเลยนะฮะ มาดูด้านนี้เหมือนกันนะครับ ด้านนี้เราที่ปิดรูจัดการให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึง เก็บงานตรงนี้นะครับ ขัดเก็บรอยนะครับในส่วนของขัดสีรอบคัน เรียบร้อยสีสวยเลยนะครับด้านข้างที่เราเห็นรอยนะฮะเหลือรอยเล็กๆแบบนี้ดูแทบไม่ออกเลยนะครับไม่ลึกถึงเนื้อสีตรงนี้ก็เหลือรอยอยู่บางส่วนที่ลึกนะครับก็ขัดเก็บให้แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้รถอยู่นะฮะสนใจที่จะขัดสีรอบคันนะครับรวมถึงเก็บงาน ซ่อมกันชนซ่อมสเกิร์ต inbox มาได้เลยนะครับสอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ